ก็สวัสดีไปยังพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าหลวงพ่อหลวงพี่
เด็กตาดำดำ
ขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณไปยังคุณลอกโสภาสินนะ
จำคือนาน
เจ้าภาพใหญ่ใจถึงนะครับและก็ เอ เอส Buddy Lotus ขุนหารนะครับมาดามเป้านะครับ
บา
นะเจ้าภาพอุปถัมภ์ในวันนี้ครับ
เดินตามฝันเพื่อหวังสักวัน
วันนี้ เอ เอส ภาพยนตร์นะสมโภชงานฉลองวัดขุนหารนะครับ
ที่พึ่ง
และก็ฉลอง สัญญาบัตรพัดยศ พระครูพิทักษ์ศีลคุณนะ
ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิมสาม
วันนี้ ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับมอบความสุขใจ
ที่ มี
ชุดใหญ่เลยนะครับขอบพระคุณไปอย่างสูงไปยังคณะเจ้าภาพนะฮะ
ทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมี
ก็ตั้งแต่หัวค่ำนะครับนะเพิ่งจะได้ลองเปิดเสียงกันนะ เพราะว่าพิธีการเริ่มตั้งแต่หกโมงมาแล้วนะครับ
มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ
เมื่อคืนนี้อยู่อำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์นะ
หัวหน้า
ก็เดินทางมาที่นี่ร้อยกว่ากิโลแล้ว
ลำพอร้องได้
มาถึงนี่บ่ายโมงแล้วนะครับ
ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยละ
ก็ติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะช่วงเย็นพอดี
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
ขออนุญาตลองเสียงกับเพลงช้าๆกันสักสี่ห้าเพลงครับ นะเดี๋ยวบรรดาวัยรุ่นเตรียมตัวนะครับอีกนิดเดียวฮะ แฟนๆภาพยนตร์ก็จับจองมองหาที่นั่งกันนะครับนะตรงไหนเหมาะกับสายตาก็ขอเชิญนะ จอวันนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ ก็เป็นการมาครั้งแรกในเขตนี้เลยนะ
หอบเอาความฝัน
ก็ปูได้เลยนะครับหน้าจอหน้าเครื่องฉายตรงนี้นะครับเวลาฉายเราปิดไฟหมดนะครับ
ฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง
และพี่น้องที่รอชมภาพยนตร์สัปเหร่อฮะวันนี้ได้ดูแน่นอนนะครับฉายเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ
เข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำ
กราบนมัสการหลวงพี่จากวัดบ้านสวายด้วยนะครับเจ้าภาพอีกงานหนึ่ง
พอได้
ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ
บ่เก่ง
บ้านสวายไพรบึงครับ
ล่างสาม บ่คือ
ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพจากสำโรงพลันมาด้วยนะ
ตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสา
คุณผู้ชมที่มากันนะฮะสนใจต้องการเสื้อยืดแฟนคลับนะครับเรามีจำหน่ายด้านหลังเครื่องฉายนะครับ
ว มาลัง
ตัวละสองร้อยสิบบาทเท่านั้นนะโปรโมชั่นวันนี้แถมสติ๊กเกอร์ฟรีฮะ